นี่ครับ มาเบิ่งของงานพี่น้อง พี่น้อง สองหลังนะครับผม ผมให้เบิ่งครับ พี่น้อง เบิ่งครับผม คุณนะครับ ขาวพะลันเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับ สายล่าดับแนวอีสานอินดี้มาแล้วครับพี่น้อง กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ผมสายล่าดับแนวอีสานอินดี้ที่พาพ่อแม่พี่น้องมาดักปลาซิวนะครับ ปลาซิวน้อย ปลาซิวหางแดงครับผม ด้วยขวดน้ำอัดลมนะครับ ผมก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับผม เหยื่อของเฮามื้อนี้ผมก็สิเอาเป็นเหยื่อหัวอาหารไก่น้อยนะครับ กับกะปิครับพี่น้องครับ คลิป EP ที่แล้วนะครับ เป็นผมใส่แต่อาหารไก่น้อยนะครับเนาะ แต่ว่าผมมีแนวคิดดีๆนะครับนะ มีสูตรใส่กะปิพร้อมนะครับนะ ที่เข้าน้อยเข้าหลายมาเบิ่งกันนะครับเนาะ ว่าที่เข้าน้อยเข้าหลายนะครับ วิธีการใส่เหยื่อนะพี่น้องเนาะ ตุ้ยกะปิมาพี่น้องครับ ตุ้ยกะปิมาติด นี่ครับ เอามาแลดน้ำปากมันนะครับ ตรงที่ว่าปลาซิวมันจะเข้านะครับผม นี่ครับ นี่ครับ มาแลดเลยครับผม แนวคิดดีๆนะครับเนาะ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันครับผม แนวดักมื้อนี้ผมก็เฮ็ดไว้ประมาณ 10 หลังพี่น้อง นี่ครับ หมายของเราก็อยู่ข้างหลังแล้วครับผม มาเบิ่งมาลุ้นกันเนาะครับเนาะว่าสิหมานหรือบ่หมานครับ หมานน้อยหมานหลายนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับ ดักปลาซิวหางแดงนะครับ กับตำบักหุ่งพี่น้อง แซ่บคักเด้ อยู่ท่งอยู่ท่าคือเก่าแหละพี่น้องครับ จั่งใดผมก็ขอเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจากสองหลังนะครับเนาะ นี่ครับ กะปิเฮาก็ทาปากแรดไว้เรียบร้อยนะครับเนาะ เฮาก็เติมหัวอาหารไก่น้อยลงไปเลยครับ ประมาณนี้ครับ ได้ประมาณนี้นะครับเนาะ ส่วนตรงคอขวดนี่ผมมัดเสียกไว้แล้วเรียบร้อยแล้วครับผม ผมสิเอาเบ็ดเกี่ยวเอานะครับเนาะ ผมไม่ได้เอาเสียกมานำพี่น้องมื้อนี้ เอาเฮ็ดแบบง่ายๆเลยครับผม ตักหัวอาหารไก่น้อยมาก็ ลงเลยครับ นี่ครับผม มันหมานนำกันครับ ผมขอใส่เหยื่อให้พี่น้องเบิ่งจากสามหลังนะครับเนาะ เดี๋ยวมันสิบ่เสียเวลาพ่อแม่พี่น้องได้รับชมครับผม นี่ครับผม อ่ะ จังใดเพื่อเป็นการบ่เสียเวลากะ ไปใส่เลยครับผม ไปเบิ่งหมายนำกันครับผม ไปเลยครับ เอามาเบิ่งหลังแรกพี่น้อง ใส่ไว้ก็ได้ นี่นะครับ หมานบ่หมานก็มาลุ้นกันพี่น้อง นะครับ บรรยากาศหมายของเราก็ได้ประมาณนี้ครับ เอาประมาณ 30 นาทีค่อยมาลุ้นกันครับผม ดักทันได้แล้วครับ เหลือสองหลังพี่น้องครับ ดักทันได้แล้วเลยนะพี่น้อง เบิ่งคราวเดียวพี่น้องครับ ป๊าด เบิ่งพี่น้อง ดักคราวเดียวครับผม พุ้นนะครับ ใส่ไปพุ้นอีก ยาวไปพุ้นนะครับ ผมจะใส่บัดนี้อีก เหลืออีกสองหลัง ผมจะใส่ไปนี่นะครับนะ เบิ่งมาลุ้นกันพี่น้อง เบิ่งผลงานพี่น้องครับ ใส่คราวเดียวครับผม เบื้องหลังนั่นก็ วันวันกันครับผม เอา ขนาดยังไม่หอด30 นาทีนะครับเพิ่งใส่นะครับเนี่ย เขาดีขนาดครับผม สูตรนี่สุดยอดครับผมสูตรนี้ครับ พ่อแม่พี่น้องนำไปใส่ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับเด้อ เหยื่อกะปิครับผม กะปิกับ หัวอาหารไก่น้อยนะครับเนาะ ประมาณนี้ครับ ใส่เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยครับผม เอามาเบิ้งพี่น้องใส่เสร็จเมื่อกี้นี่เด้อ เบิ้งครับผม เต้นดงเด้งดงเด้งเลยครับ ปลาซิวหางแดงพี่น้อง ใส่ไว้ใกล้ๆกันเลยครับผม นี่ สามหลังติดต่อกันเลย พูดนะมูมัน พูดนะครับกำลังมาตอมครับผม เหยื่อนี่เด็ดนะครับเหยื่อเนี่ยครับ เต้นดงเด้งดงเด้งเลยครับเอาใช้เวลาจาก30 นาทีครับผม ผมก็ใช้แล้วนะครับ เบิ้งครับน้ำกระเพียบเลยครับผม พูดนะครับมูปลาซิว เอา ประมาณ30 นาทีค่อยมารุ่นกันครับ เอามาเบิ้งพี่น้องผลงานเขา มาเบิ้งผลงานกันพี่น้อง ประมาณ15 นาทีแล้วพี่น้องครับ ใส่ไว้ตอนนี้นะครับนะ นี่ครับมาเบิ้งผลงานพี่น้อง ปาด ตะสะออนพี่น้องครับปลาซิวหางแดงปลาซิวน้อยครับ คุณนะพี่น้อง สองหลังนะครับผมใส่ไว้ใกล้ๆกันพี่น้อง เบื้องหลังนั่นพี่น้องครับ เบื้องครับมุมิบมุมิบนะครับ อันที่ว่าเป็นมุมิบมุมิบเนี่ยก็คือว่าเป็นปากปลาซิวนะครับผม มันๆพี่น้องมันๆสูตรนี้ได้ผลนะครับนะ สามหลังติดต่อกันเลยครับใส่ไว้ใกล้กัน คุณนะครับ ฟังนั่นอีกครับผม เต้นดงเด้งดงเด้งครับผม เอาสำหรับ ดักปลาซิวก็ ถึงเวลาแล้วล่ะพี่น้อง เอา มาเบิ้งมาชม เบิ้งครับผม มาเบิ้งผลงานเขา ยกให้เบิ้งครับ คุณนะพี่น้อง มาธรรมดาครับ ผลงานของเขากันเลยคุณนะครับอีกเลย อยู่ฟังพุ่นอีกครับผม มัน เหยื่อนี่ สูตรเด็ด เบิ้งครับผม คุณนะครับ ขาวพะลั่นเลยครับผม เป็นปลาซิวน้อยปลาซิวหางแดงครับ ผมก็จะขออนุญาตเก็บ ขวดแล้วล่ะพี่น้องครับ เก็บที่ดักปลาแล้วล่ะ เก็บไปท่อนกันนะครับเดี๋ยว จะได้เทให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งนะครับว่ามันได้หลายได้หน่อยนะครับนะ พี่น้อง พูดแล้วครับจะเอาไปเทอยู่ฟังคุณนะครับเนาะ ไปเก็บครับผม เก็บไปเทครับผม เบิ้งผลงานนำกัน เบิ้งผลงานของเขาพี่น้องนี่แหละเก็บรวบรวมมาแล้วครับผม นี่ครับ เบิ้งเอาพี่น้อง ผลงานของเขาก็ได้ เดี๋ยวผมเทให้เบิ้งนะครับนะ นี่ครับ อันนี้ยังไม่ได้เก็บพี่น้องมันอยู่ใกล้กัน นี่ครับ อาญะพี่น้องปลาซิวหางแดงครับ ปลาซิวหางแดงปลาขาวปลา ซิวกับปลาขาวแล้วครับผมปนกัน โอ้อาญะครับพี่น้อง อ่ะเบื้องหลังนี่ หลังนี้สามหลังนี่มันอยู่ใกล้กันพี่น้อง นี่แหละครับ อ่ะ นี่ครับอีก ถือว่าหมันนะครับนะ นี่นะครับ ผลงานเฮาก็ได้ มันหมาน มันหมานมื้อนี้ อ่ะ จั่งใดผมก็สิเทให้เบิ่งนะครับเนาะ เอา จั่งใดก็สิเทให้เบิ่งนะครับเนาะ ขวดแรกครับผม นี่ครับ เอา เบิ่งขวดต่อไปพี่น้อง เบิ่งครับผม พู้นน่ะ นอนแองแลงอยู่ใต้ขวดแล้ว ได้หมกอยู่ดอกมันเนี่ย พู้นนะครับ สองขวดทั้งนี้นะครับ เอาไว้ก่อน เบิ่งว่ามันจะได้หมกบ่ครับผม เต้นดงเด้งดงเด้งแล้วครับผม พู้นนะครับ <laughs> ได้หมกแท้มื้อนี้ เบื้องหลังนี่ปลาขาว พี่น้อง ปลาขาวเข้าหลายให้หลัง หลังบ่งามปานใด อ๋อ ตาสะออนครับ เบิ่งครับผม ผลงานเขา ยังบ่แล้วนะครับ ยังบ่แล้วเทื่อ น่าจะเป็นหลังสุดท้ายแล้วครับผม เบิ่งครับผม หลังสุดท้าย อันเนี้ยครับ
อยากแล้ว โอ้ย
โอ้ หัวอาหารเหี่ยไป เอา เป็นหยัง นี่เด้อพี่น้อง อาหารดักปลาซิวกับสูตรกะปิกับหัวอาหารไก่น้อยนะครับเนาะ ได้ผลแท้นะครับ ได้หลายหมกอยู่ครับผม มันตัดบ่ครับ
หมด
โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็หมานอยู่นะครับเนาะ เบิ่งครับ ปลาซิวพี่น้อง ค่อยต้อยนะครับ หลายหมกอยู่ครับพี่น้องครับ ปลาซิวหางแดง ปลาขาวนะครับเนาะ ได้แนวไปหมกกินแลงแล้วครับ จังใดกับคลิปนี้ EP นี้นะครับ ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ แต่ว่ามันได้ผลอีหลีพี่น้อง กะปินะครับนะ กะปิกับหัวอาหารไก่น้อยนะพี่น้อง กะปิแลดปากทางเข้าของแนวดักปลาซิวนะครับเนาะ จังใดก็สามารถเอาไปเฮ็ดใช้ในชีวิตประจำวันพ่อแม่พี่น้องได้นะครับนะ สำหรับมื้อนี้ผมจะขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้แนวไปเฮ็ดกินงายกินแลงแล้วล่ะ เบิ่งผม ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ